ประกอบด้วยท่านพระอาจารย์สุชินปริปุณโณวัดธรรมสถิต ท่านพระอาจารย์มนตรีเกษมหลวงปู่เฉลิมวัดป่าเขาแปร ท่านพระครูวิสิตพรหมจริพรหมจริยกุลนะครับหรือท่านพระอาจารย์สังโด พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิริวัฒน์เจ้าพระภาคเก้าธรรมยุทธ ท่านพระครูวิริยะพระพระมหาประมวลสมปุณโณวัดพระพุทธบาทโพธามานะกาลธรรมโมนะครับสิบรูป
ศิษยานุศิษย์ขยับหันหน้ามาทางพระเดชพระคุณ ที่อาสนะสงฆ์ ลูกศิษย์ทั้งหมดเรียนเชิญที่มีดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะทั้งหมดเลยเราจะถือโอกาสนี้ในการทำวัดพระเดชพระคุณ เรียนเชิญด้านหน้า ตรงไหนสะดวกสปายะนั่งได้เลยหันหน้าเข้าหาพระพุทธปฏิมาประธาน ทางรูปพระพุทธาจารย์ปู่เสาหลวงปู่มั่น องค์หลวงตามหาบัว ใครที่มีธูปเทียนของหอมก็ประคองไว้พอตั้งนะโมเสร็จค่อยยกประคองดอกไม้นิมนต์
อ้าว เอาญาติโยมทุกคนที่อยู่ในศาลาทั้งหมด นะพร้อมทั้งคณะสงฆ์ทั้งหมด แม้ แม้ว่าเราทุกท่านเราทุกคน นะตั้งแต่ในอดีตสู่ปัจจุบัน ถ้าเราเคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน ในพระเดชพระคุณหลวงปู่สุธรรมสุธรรมโม เจ้าวาดองค์ปัจจุบันของวัดป่าบ้านตาดแห่งนี้ ด้วยกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม ต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี
โอ้ ท่านผู้ว่า
ถ้าเผื่อเราและท่านทั้งหลายทุกท่านเคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน มา ย่างเจ็ดสิบเจ็ดมาครบไปหกแล้วหกสิบหกนะ มาวันนี้พรุ่งนี้ก็จะเป็นเจ็ดสิบเจ็ด
ลดไปสิบปี
ลดไปสิบปี
หกสิบหกเป็นเจ็ดสิบหก
เพราะนั้นตอนนี้ไปเราจะได้
ได้เนาะไม่บังนะ
มากราบขอขมานาในพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่